ครับผมสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับยาย่าพลนะฮะกับช่อง Y&P ชวนชมแนววินเทจนะครับก็ครับผมด้านหน้าที่เพื่อนเห็นนะฮะก็จะเป็นตะบองเพชรนะฮะก็ชื่อที่เขาเรียกกันนะฮะหรือว่าสายพันธุ์นะฮะก็จะเป็น ยิมโนไคเลเซียมนะฮะแล้วก็ยิมโนไคเลเซียมเนี่ยมันก็จะแตกแยก ไปอีกหลายๆหลายๆสายพันธุ์หลายๆแบบเลยนะฮะก็ ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับตัวนี้จะเป็นยิมโน ด่างนะครับจะเป็นไม้ชำหน่อนะฮะเป็นไม้ เขาเรียกว่าไม้โคนนะครับถ้าภาษา คนที่เขาเล่นแคนตัสนะฮะก็อันนี้ก็จะเรียกเป็นโคนแต่ตัวนี้จะเป็น LB แท้นะครับเป็นไม้สายเก่านะฮะ อันนี้จะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีพัสดุมาส่งผมนะฮะก็จะเป็นในนี้ก็จะเป็น ยิมโนเชื้อด่างนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับจะเป็นไม้ลักษณะฟอร์มจะคล้ายๆกันแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ อันเนี้ยผมเสียค่าส่งมา50 บาทนะครับต้นไม้เขาให้มา เราไปเล่นเกมมาแล้วเขาให้มาฟรีนะครับในกลุ่มซื้อขายแคนตัสนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับผม จริงๆผมสนใจนะฮะแล้วก็ อยากจะลอง เลี้ยงลองศึกษาดูครับว่ามันจะเป็นยังไงฮะก็เดี๋ยวถ้า ผมสามารถทำผลผลิตออกมาได้นะครับผมจะเอามาแจกกับเพื่อนๆสมาชิกนะฮะ ในช่อง YouTube เราแล้วกันนะฮะแล้วก็ในกลุ่มซื้อขายชวนชมในวินเทจ ก็ อนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มซื้อขายชวนชมแนววินเทจ และ แคนตัสอีกหลากหลายสายพันธุ์ดีกว่าครับอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อนี้อันนี้ยังนะฮะก็คือ ผมจะลองดูก่อนเพราะว่าอย่างแคนตัสนะครับ มันจะเป็น ไม้ทะเลทราย ไม้ที่อยู่ในเกิดการแหล่งกำเนิดอยู่ในทะเลทรายเหมือนกับชวนชมเรานี่แหละครับแต่จะแตกต่างกับชวนชมเราตรงที่ แคนตัสหรือตะบองเพชรที่เห็นอยู่นะครับมันจะไม่มีใบนะฮะแต่มีดอกนะครับแล้วก็จะเป็นไม้อวบน้ำเหมือนกันนะฮะ แล้วแต่ส่วนชวนชมเราครับจะมี ใบมีดอกนะครับมีลำต้นนะครับอันนี้ก็คือลำต้นเขานะฮะก็จะเป็นผิวสีเขียวเขาจะไว้สังเคราะห์แสงนะฮะแต่ส่วนถ้าเป็นชวนชมเราแบบนี้นะฮะเขาก็จะมีใบไว้เป็นสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลนะครับอย่าง เบื้องต้นการดูแลแคนตัส ก็ มัน ถ้าเป็นอย่างประเทศต่างประเทศนะฮะเขาก็จะประมาณ7 วัน 7 วันรดน้ำครั้งหนึ่งแต่อย่างบ้านเรา มันไม่ได้นะฮะอย่างบ้านเราก็ต้องดูเลยว่า เช็คหน้าดินเป็นหลักครับผมจะไม่ถ้าอย่างผมเลี้ยงชวนชมก็เหมือนกันครับอย่างชวนชมเนี่ยผมไม่ได้รดน้ำแบบ จะต้องประจำนะฮะก็คืออย่างถ้าต้นใหญ่ๆนี่ก็คือดูดินเอา ก็ กะประมาณ 1 สัปดาห์นะฮะลด1ครั้งไม้ปลูกใหม่นะฮะสำหรับถ้าไม้ที่เราปลูกไปนานๆแล้วก็ ประมาณ2 สัปดาห์ครั้งแต่ก็คือไม่กำหนดวันแต่ส่วนลูกไม้เนี่ยผมจะรดทุกวันนะครับตอนเช้า แล้วถ้าช่วงเย็นอย่างอากาศแดดร้อนๆมากๆเนี่ยเย็นก็อาจจะมา รดซ้ำอีกหน่อยนะครับแล้วก็อย่างไม้ใหญ่ๆที่เพิ่งปลูกนะครับผมจะรดอาทิตย์ละครั้ง ทุกวันแต่ผมจะโชยน้ำนะฮะแบบรดแบบสเปรย์น้ำใส่ต้นนะทุกวันนะครับ แต่อย่างเจ้าแคนตัสนี่มันไม่ได้นะฮะแล้วก็แคนตัสไม่สามารถที่จะ เลี้ยงรับแดดได้เหมือนชวนชมนะครับเหมือนชวนชมแล้วนะครับ ก็แคนตัสก็จะต้องมี แสง ที่เหมาะสมกับเขานะครับคือเวลาถ้า อย่างใครที่ไม่มีโรงเรือนถ้าเลี้ยงน้อยๆอ่ะเราสามารถเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเลี้ยง2ต้น3ต้นนะฮะหรือว่าเลี้ยงประมาณ10ต้นเรามีถาดเนี่ยใส่ถาดใส่ตะกร้าเนี่ยเราเอามารับแดดสัก ครึ่งวันนะฮะตั้งแต่ประมาณ8โมงจนถึงเที่ยงนะฮะแล้วเราก็ เอาไม้เราเข้านะฮะแต่วิธีนะฮะเราไม่สามารถที่จะเอาไม้ตั้งรับแดดได้ 100% นะฮะมันจะต้องมีพวก วัสดุพรางแสงนิดนึงอย่างถ้าผมเป็นตะกร้าใช่ไหมครับผมเอาไม้ไว้ในตะกร้าผมก็จะหาตะกร้าหรือว่าสแลนนะครับปิดข้างบนนี้อีกทีนะครับเพื่อพรางแสงเขานะฮะเพราะว่าไม้มัน ค่อนข้างบอบบางกว่า ชวนชมแล้วนะฮะชวนชมเราจะแข็งแรงกว่าแต่คือ เสน่ห์ของเจ้าต้นแคนตัสนี่มันมีเสน่ห์ตรงที่มันไม่ต้องติดดอก เราก็สามารถเชยชมมันได้นะครับแล้วก็เราสามารถเชยชมมันตั้งแต่ ไม้ตั้งแต่ประมาณเนี่ยครับหัวประมาณขนาดนี้เราก็จะเห็น ลักษณะเด่นของเขาขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ในเรื่องความรู้เชิงลึกอะไรเงี้ยผมก็บอกเลยว่าผมยังไม่เก่งผมเพิ่งเริ่มมาศึกษาได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับแล้วผมก็ตัดสินใจซื้อนะฮะจริงๆอ่ะก่อนที่ผมจะซื้อหรือว่าผมจะอะไรคืออย่างน้อยนะครับเราต้องศึกษามาก่อนว่าไม้ที่อันนี้มันต้องการน้ำยังไงต้องการวัสดุปลูกเราก็ไม่สามารถที่จะปลูกเหมือนชวนชมได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวัสดุปลูกนะครับอันนี้คือ เป็นดินปลูกแคนตัสเลยนะครับแบบนี้นะฮะ ก็จะมีส่วนผสมแต่ผมไปซื้อเข้ามาแบบนี้1ถุงนะฮะแล้วก็ ผมจะเอามาผสมกับ ดินปลูกบอนไซผมนะฮะ อันนี้ผมผสมไปแล้วครับเนี่ย ผมก็จะเอามาผสมกับดินปลูกบอนไซ คือเอาตัวนี้ผสมเพิ่มไปนะฮะแล้วก็เอามา ใช้วัสดุปลูกกับดินบอนไซคือผมต้องการให้น้ำมันให้ วัสดุปลูกมันโป่งๆร่วนซุยไว้นะฮะเพราะว่าผมเป็นคน เลี้ยงไม้เป็นคนชอบรดน้ำนะฮะแต่อย่างถ้าเป็นวัสดุปลูกอย่างแบบนี้เลยนะฮะมันจะมีความชื้นสูงนะฮะ ก็ เวลารดน้ำไปแล้วอ่ะ มันจะกลับเก็บความชื้นไว้ประมาณ ถ้ามีโรงเรือนนะฮะอย่างผมไม่มีโรงเรือนผมจะเลี้ยงกลางแจ้งก็ น่าจะอยู่ประมาณ เกือบอาทิตย์นะฮะแต่ถ้าเป็นวัสดุปลูกตัวนี้นะครับของผมที่ผมใช้อยู่ ก็ ประมาณ3วันนะครับจะลดน้ำ 3-4 วันนะฮะก็คือเรามาเช็คกระถางเช็คหน้าดินเราอีกทีนะครับว่าดินมันชื้นหรือแห้งไหมวิธีเช็คนะฮะ ก็ อันนี้ผมจะพูดคร่าวๆก่อนเลยนะเพื่อน สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเลี้ยงจริงก็เรามีไม้แหลมนะครับแล้วเราก็เนี่ยเอาไม้แหลมนะจิ้มไปที่กระถางนะครับจิ้มลงไปข้างล่างนะฮะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีพวกวัสดุปลูกติดขึ้นมาอย่างเงี้ยก็แสดงว่า วัสดุปลูกยังชื้นอยู่นะฮะเราก็ไม่ต้องรดน้ำเพิ่มนะครับแบบนี้นะฮะก็ ประมาณ3วันนะครับ 3-4 วันจะลดครั้งหนึ่งนะฮะอย่างสำหรับผมแล้วก็อย่างแคนตัสนะครับผมจะลดน้ำ ที่ผมอ่านเจอนะ พวกไม้ตะบองเพชรหรือแคนตัสเนี่ยเขาจะชอบ เขาเรียกว่าชอบกินอาหารตอนกลางคืนนะเขาเรียกว่า อย่างต้นไม้เราเนี่ยจะสังเคราะห์แสง แล้วก็กินอาหารเลยนะฮะถ้าเป็นชวนชมนะแต่อย่างเงี้ยเขาต้องเหมือนว่าเขาต้องการ เก็บกักเก็บน้ำมาช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนเขาก็จะไปปลดปล่อยสารอาหารเพื่อสังเคราะห์แสงอะไรของเขาเองอันนี้ที่ผมอ่านเข้าใจมานะวิธีการลดน้ำผมก็จะลดประมาณช่วง ตี 5นะฮะตี 4ตี 5 6 โมงเช้าผมก็จะตื่นมาลดแล้วผมลดผมก็จะใช้เป็น ถ้าอย่างนี้นะฮะผมจะไม่ได้ใช้ป๊อกกี้ฉีดนะฮะผมจะใช้วิธีการตักน้ำมา1ขันแล้วก็ใช้ช้อนเราครับตักน้ำใส่ไปใส่ไปครับใส่ไปข้างๆจะไม่ให้โดนต้นนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากถ้าเราเอาใส่ไปโดนต้นเขานะต้นเขาจะมีฟิล์ม มีแว็กเคลือบผิวเขาอยู่นะฮะถ้าเราลดไปมันก็จะทำให้แว็กที่เคลือบผิวเขามันเสียหายแล้วมันก็จะเกิดคราบน้ำได้นะฮะอันนี้ ผมก็ มั่วๆเอานะฮะ มาครับก็มือใหม่เลยแล้วกันนะฮะเผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากเลี้ยงก็เลี้ยงไปด้วยกันได้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีความรู้อยู่แล้วเก่งอยู่แล้วก็แนะนำหน่อยนะฮะว่าวิธีการปลูกเลี้ยงที่ดีเราจะปลูกเลี้ยงอย่างไรนะฮะแต่อย่างสำหรับผมก็จะฟังมาหลายๆคนแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับเหมือนชวนชมเหมือนกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาให้ดูใกล้ๆดีกว่าครับโอเคครับ
ก็ครับผมต้นแรกที่ผมให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น ยิมโนคาเลเซียมด่างนะครับ ก็ จะมีสี ทั้งหมด สีเหลืองสีขาวสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ชำหน่อนะฮะหรือว่า ไม้โคนนะครับโคนในที่นี้ก็คือโคนนิ่งนะครับก็คือแบบเหมือนมันจะเหมือนต้นแม่ที่สุดนะครับ แล้วส่วนต้นที่2นะครับผมจะให้ดูนะฮะ ต้นที่2ก็จะเป็น LB นะครับ LB 1278 หรืออะไรนี่แหละผมถ้าพูดชื่อผิดผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ผมก็ ไม่ค่อยเก่งจริง ลักษณะไม้2ต้นนี้ก็มันก็จะแตกต่างกันตรงที่ร่องพูนะฮะร่องพูหรือว่า ถ้าเป็นตัวไม้ตัวด่างเจ้าตัว ยิมโนด่างนะฮะมันก็จะเป็นพูแบบอ้วนๆนะครับอ้วนๆ พูห่างๆนะครับบ้างห่างๆลายก้างมันนะฮะจะห่างๆหน่อย แต่ส่วนถ้าเป็น LB ก็จะเป็นพูเล็กๆนะฮะพูเล็กพูถี่แล้วก็ ลายบ้างมันก็จะถี่ๆนะครับลายบ้างก็คือลายกระดูกลายก้างมันนะครับ ก็ข้อที่แตกต่างกันนะครับความสวยมันก็จะแตกต่างกันไปนะฮะแล้วแต่รูปทรงนะฮะ นี่ครับอันนี้จะเป็นด้านข้างอันนี้ไม้มันจะอยู่ประมาณ2เซนกว่าๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไปครับเดี๋ยวเราแกะกล่องเช็คของกันดีกว่าครับ
โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับก็ การแพ็คของก็ถือว่าใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีนะครับ อย่างนี้ผม ให้5ดาวเลยแล้วกันนะฮะ การแพ็คนะครับ บรรจุภัณฑ์นะฮะบรรจุภัณฑ์มานะฮะผมให้5ดาวนะครับตัวกล่องนี้นะฮะ โอเคครับ ก็จะมีกระดาษเช็ดชู่รองมานะครับ1ชั้นนะฮะ แล้วก็ จะมี ม้วนกระดาษเช็ดชู่ซับมาอีกทีนะครับกันไม้กิ้งไปกิ้งมานะฮะ นี่ครับเจอแล้วนะฮะ นี่นะครับการห่อของเขานะฮะก็จะห่อมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะแล้วเช็คของดูนะครับ โอเคครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นไม้เขียวปกติแล้วนะครับแต่ เขาเจ้าของบอกว่ามันมีเชื้อด่างนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นไม้ เพาะจากเมล็ดนะฮะ มันถ้าเพาะจากเมล็ดมันจะมีตูดตรงนี้นะครับเวลาเราถอนมานะฮะแต่ถ้า ส่วนที่ ไม้ที่เป็นไม้ชำหน่อหรือไม้โคนมันจะไม่มีตูดตรงนี้นะฮะ หนึ่งต้นนะครับ ผมอาจจะปลูกเลยนะครับต้นนี้ โอเคครับต้นนี้ ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับโอเคนะครับรากก็ ปกติดีนะครับ แต่ไม้ต้นนี้นะครับมัน ตรงหัวมันมีสีเปิดขาวๆหน่อยๆนะฮะอาจจะด่างได้นะครับ ต้นนี้อาจ จะด่างนะครับ ก็ต้องลองเลี้ยงอยู่แต่ต้นนี้ไม่ด่างแน่นอนครับต้นนี้ก็จะเป็นไม้หัว เขียวปกตินะฮะ แต่ต้นนี้มีโอกาสได้ลุ้นด่างนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ ตัดแต่งรากด้วยนะฮะก่อนลงปลูกนะครับผมก็จะมีเตรียมวัสดุปลูกไว้แล้วนะฮะ ไปครับ ก็โอเคครับ เราก็มาค่อยๆสางดินเขาออกให้หมดนะครับ ผมอาจจะตัดแต่งรากเลยนะฮะ หรือว่าอาจจะยังไม่ต้องตัดปลูกเลยดีกว่านะฮะ ปลูกเลยดีกว่าครับ โอ้แต่จะเล็กกว่า2ต้นนี้มากเลยนะอันนี้แค่ไม้ประมาณ เซนกว่าๆนะครับแบบนี้นะฮะ เล็กมากนะครับ ผมจะตัดแต่งรากนิดหน่อยแล้วกัน ตอนแรกว่าจะไม่ล้างต้องล้างแล้วก็ต้องผึ่งไว้นะครับ โอเคครับผมจะฉีดแล้วก็พักไปก่อนนะฮะแล้วก็ ผึ่งให้แห้งนะครับ โอเคครับแล้วก็ผึ่งไว้แห้งนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดกลีบรากเข้ามาให้มันสั้นๆหน่อยนะครับ ทำทั้งสองต้นเลยนะฮะ โอเคครับ ก็ครับผมช่วงนี้ก็เรามารอ ผึ่งไม้ให้แห้งก่อนนะครับแล้วก็ รอสตาร์เกิลจีด้วยนะฮะพอดีสตาร์เกิลจี ยาฆ่าแมลงนะครับผมหมดนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาปรุงดินรอเลยดีกว่า ดินผมนะฮะผมก็จะใช้เป็นแอนดาโคนะครับ แบบนี้นะครับเป็นผงนะตักมานะฮะ แล้วก็เราจะปลูก2กระถางนะครับแบบนี้นะฮะผมก็ นี่เลยครับ แล้วก็ตวงเอานะฮะดินประมาณนี้นะครับ วัสดุปลูกผม บอกแล้วผมเน้นร่วนซุยนะฮะ แล้วเราก็คลุกเคล้าดินเลยนะครับ โอเคครับ คร่าวๆนะฮะแล้วก็ตักดินใส่เลยครับ สักครู่นะฮะ โอเคครับผมก็จะใส่ดินนะฮะดินปลูกไป วัสดุปลูกไปประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ จะรองพื้นด้วย ปุ๋ยสูตรเสมอนะฮะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับประมาณสัก4 เม็ด 5 เม็ดครับ นับใส่เลยไหมครับเพราะว่าไม้มันต้นเล็กนะฮะ โอเคครับที่เหลือเราก็เก็บคืนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องรอสตาร์ ยาฆ่าแมลงนะครับเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับปุ๋ยสูตรเสมอแล้วใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ก็โอเคครับผม ใส่ยาฆ่าแมลงไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาดินกบไว้1ชั้นนะครับแบบนี้นะฮะ ตักดินกบไป1ชั้นนะครับแล้วก็ตบๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะปลูกทั้ง2กระถางนะครับ นี่นะครับเราก็วิธีก็ เราต้องใส่ดินเข้าไปอีกหน่อยนะครับ ดินไม่พอนะครับ ถ้าไม่ชัวร์เราก็ใส่ไปอีกได้ครับไอ ยาฆ่าแมลงนะฮะนี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะใส่ไปประมาณนี้นะครับ ต่ำไปครับ โอเค นี่เลยนะครับก็ เราก็จัดไม้ให้มันอยู่กึ่งกลางไว้นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวปลูกอีกต้นหนึ่งด้วยนะฮะก็จะเป็นต้นนี้นะครับ โอเคต้นนี้ใช้ได้เลยครับ ต้นนี้เราก็เติมดินลงไปเลยครับ นี่นะครับมือใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ แต่ผมจะใช้เป็น ดินอะคาดามะนะครับเป็นดินเผาญี่ปุ่นนะครับ ข้อดีของดินอะคาดามะก็คือมันช่วยเก็บความชื้นนะฮะ แล้วก็มันจะบอกเราด้วยว่าไม้ ดินวัสดุปลูกที่เราปลูกไว้นะฮะ มันแห้งหรือไม่แห้งนะครับเราก็ดูจากดินเป็นหลักนะครับ ดูจากดินปลูกแล้วก็วิธีเช็คผมก็จะเช็คเหมือนที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะฮะ โอเคครับ บางคนบอกมันที่เขาไม่ใช้ไม่ค่อยใช้อันนี้เพราะว่าเขาบอกมันเปลืองนะฮะ ผมก็ว่ามันไม่เปลืองนะ อย่างถุงนึงเนี่ย50 บาทเนี่ยคุณสามารถเอามาโรยได้เป็น หลายต้นเลยนะฮะ โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดินภูเขาไฟดินอะคาดามะ มันมีข้อดี ตรงที่ กักเก็บน้ำได้นะฮะแล้วก็กักเก็บความชื้นไว้ แล้วมันก็จะค่อยๆปล่อยสารอาหารในตัวมันด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ ไม้แล้วนะฮะ หรือว่าหัวไม้เรา มันจะเสียหายได้นะครับผมก็จะลดไปแค่ให้มันเปียกแค่หน้ากระถางก่อนแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องปลูกเรามัน ก็มีความชื้นอยู่ในหน่อยอยู่แล้วครับ โอเค ไม้เล็กมันก็จะปลูกยากนิดนึงครับมันไม่ค่อยตรงนะฮะ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับก็ทำความสะอาดกระถางนิดนึงนะฮะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำประวัติบันทึกไว้นะฮะว่า ผม ได้รับไม้มาเมื่อวันที่เท่าไหร่ปลูกวันที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อจะดูการเปลี่ยนแปลงของ ไม้เขาอีกทีนะครับแล้วกันนะฮะอีกประมาณ3 ถึง 4 ถึง 6 เดือนนะครับผมจะมาทำการ เปลี่ยนกระถางนะฮะ ผมจะไม่ปลูกแช่เหมือนคนอื่นนะก็เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะฮะก็จะลักษณะประมาณนี้นะฮะแล้วชุดนี้เดี๋ยวผมจะปลูกไปอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับผมก็จะเปลี่ยนกระถางแล้วนะฮะเพราะว่า วัสดุปลูกนะครับมันเริ่ม แน่นนะฮะ แล้วก็มันเริ่มเก่าแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนนะครับ โอเคครับก็หลังจากนี้ก็จะตั้งไม้ไว้นะฮะในร่มก่อนนะครับประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับเพื่อให้ไม้พักฟื้นตัวก่อนนะครับผมก็จะไม่ได้เอาออกแดดนะครับก็จะ แต่ก็คือจะตั้งเอาไว้ที่โป่งๆก็คือ แถวนี้เลยครับ เพื่อที่จะให้อากาศมันถ่ายเท และอุณหภูมิ ความชื้นหน้ากระถางมันจะได้พอดีนะครับมาครับเดี๋ยวเราปิดคลิปกันดีกว่าครับก็ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็2ต้นนี้นะฮะ ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณ1อาทิตย์นะครับผมจะมารดน้ำใหม่อีกทีนึงกันแล้วกันนะฮะแล้วก็รดน้ำรอบนี้ก็อาจจะเอาออกแดดเลยนะครับแต่ตอนนี้เราก็ต้องปลูกแล้วก็ต้องเอาตั้งไว้ที่โต๊ะตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ ถ้ามันตายหรือไม่ตายยังไงผมจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีแล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้ามันรอด ก็ จะ คอยเอามาอัปเดตให้ดูพัฒนาการของเขาตลอดนะฮะว่าการเจริญเติบโตเขาเป็นยังไงนะฮะ ลักษณะสีที่ได้มามันจะเปลี่ยนไปไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปนะฮะแล้วก็ขึ้นให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า สองต้นนี้นะครับว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไป หรือไม่นะฮะหลังจากนี้อีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับถ้ามันรอดนะครับ 3-4 เดือนผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อไม่ใช่เขียน วันที่นะฮะที่ผมได้ปลูกไว้นะฮะ ว่ามันจะ เปลี่ยนไปแปลงไปมากกว่านี้หรือเปล่านะฮะก็ไม้ไซส์นี้นะครับอายุประมาณ2ปีนะครับปีกว่านะครับเกือบ2ปีนะฮะมันก็โตช้านะครับแคนตัสนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เลี้ยงอยู่ก็น่าจะรู้นะฮะว่ามันใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงแล้วก็ราคามันค่อนข้างสูงเลยนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับอย่างชวนชมนะฮะอย่างนี้นะฮะชวนชมแบบนี้นะครับ แบบนี้ ต้นละ120 บาท150 บาทนะฮะ กะแบบนี้นะฮะถ้าเป็นไม้ด่างก็300นะครับ200 250 300 400แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า คนซื้อคนขายแล้วแต่ฟอร์มไม้ว่ามันสวยขนาดไหนนะฮะก็ไม่เป็นไรครับ มันจะถูกจะแพงมัน ไม่สำคัญครับมันสำคัญที่ว่าก่อนที่เราจะปลูกเลี้ยงไม้นะฮะก็ควรที่จะศึกษา เบื้องต้นนะฮะว่าสายพันธุ์นี้มัน ต้องการ น้ำแบบไหนต้องการแสงแดดขนาดไหนนะฮะอันนี้คือเราควรรู้ก่อนเบื้องต้น แล้วพอเราศึกษามาได้ เข้าใจแล้วอ่านทำความเข้าใจหมดแล้วนะฮะเราก็ลองซื้อต้นไม้มาลองมาเลี้ยงดูนะฮะก็อย่างวิธีผมก็จะซื้อ อย่างที่ผมชอบมาเลยนะฮะก็คืออย่างเงี้ยที่ศึกษาแล้วก็คืออย่างเงี้ยผมชอบเลยกันมันอีกอย่างหนึ่งก็คนก็นิยมด้วยนะฮะแต่อย่างนี้นะครับมันจะไม้เขามันจะเป็นไม้ราคาถูกนะฮะแบบนี้ก็ต้นหนึ่ง20-30 บาทนะฮะหรือบางทีเขาก็ ถ้าคนที่เขาทำไว้เยอะๆก็อยู่ประมาณ10 บาทได้ครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะราคาค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่ามันเป็นไม้ยอดนิยมนะฮะแล้วก็จากตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆราคาจะแพงมากเลยนะฮะแต่ตอนนี้ก็คนเริ่มทำกันเยอะแล้วแล้วก็มันเริ่มทำออกมาได้แพร่หลายนะฮะคนก็นิยม ราคาก็สามารถจับต้องได้นะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ อันนี้นะครับจะเป็นต้นไม้นะฮะ ที่เพื่อนๆสมาชิกที่มาเริ่มเล่นเกมกับผมนะฮะที่ผมจะแจกเป็นเอามา ให้กับเพื่อนๆที่ไปร่วมเล่นเกมนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์นะครับใคร เบอร์อะไรก็ไปดูนะฮะอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ เบอร์5นะครับ5 6แล้วก็7นะครับของใครก็ เดี๋ยวผมจะส่งแล้วผมก็จะ ไปบอก หน้าแฟนเพจแล้วกันเอาเลขรหัสไปลงหน้าแฟนเพจแล้วกันแล้วก็หลังจากคลิปนี้ไปนะฮะหลังจากคลิปนี้ออนไปก็น่าจะมาอีก 2-3 วันผมจะไปส่งให้นะฮะ แต่ตอนนี้ที่เอามาตั้งไว้ข้างในก็คือ ให้ดินเขาแห้งหน่อยนะฮะจะได้ส่งไปได้โอเคครับก็ ไปแล้วนะครับท้ายคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ Y&P ชวนชมแนววินเทจครับสวัสดีครับ